สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆคนนะคะ เพื่อนๆทุกคนและกัลยาณมิตรทุกท่าน ถ้าคุณได้มาพบกับคลิปแรนดอมนะคะ คลิปนี้เจนอยากจะบอกว่ามันไม่ใช่ความบังเอิญแต่อย่างใด แต่ว่าพลังงานของไพ่เจนนะคะ เขากำลังดึงดูดคุณเข้ามานั่นเอง และหัวข้อที่เจนจะมาพูดในวันนี้นะคะ ก็คือ จักรวาลนะคะกำลังมอบสิ่งที่มหัศจรรย์ให้กับคุณและสิ่งสิ่งนั้นคืออะไร เรามาดูกันเถอะนะคะถ้าคุณเป็นคนนึงนะคะที่กำลังอยู่ในช่วงค้นหาตัวเองแล้วกันนะว่าช่วงเนี้ยแบบ ไม่รู้ว่าตัวเองแบบคุณค่าของตัวเองมันหายไปไหน แบบเคยมีความรู้สึกภาคภูมิใจ มีความรู้สึกแบบมีคุณค่าในตัวเองมาก่อน แต่แบบเพราะใครสักคนหรือเพราะสังคมนะคะ สภาพแวดล้อมอ่ะมันทำให้คุณเสียตัวตนไปนะ แล้วแบบคุณก็ กำลังแบบอยากจะฟื้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะ คุณก็ลองมาฟังคลิปแรนดอมของเจนก็ได้ ซึ่งคลิปวันนี้เจนก็อาจจะแบบอยากให้ ไพ่นะคะเขาเล่าเรื่องราวออกมานะ เป็นเรื่องราวของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นมันอาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างตามสไตล์คลิปแรนดอมนะคะ ก็ฟังไว้นะคะ เป็นคำแนะนำถ้าสมมติว่ามันตรงนะคะ ให้เป็นคำแนะนำได้หรือว่าแบบว่า เอาไอเดียนะคะที่ได้จากการอ่านไพ่เหมือนแบบว่ากลับมาพัฒนาตนเองนะ แต่ถ้าสมมติว่ามันจะไม่ตรงบ้างหรือรู้สึกขัดขัดบ้างก็ต้องขออภัยด้วย แต่ว่าวันนี้เจนก็ จะมานะคะ ก่อนอื่นเลยขอนะคะดลบันดาลนะคะครูบาอาจารย์ของเจนนะคะ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เบื้องบนจักรวาลนะคะ ที่คุณนับถือขอให้พระองค์นะคะ ทุกท่านนะคะ มาดลบันดาลให้การอ่านไพ่ในวันนี้ค่ะ ได้แบบให้ทุกคนนะคะ ได้คำแนะนำได้ประโยชน์ให้มากที่สุดนะเพราะฉะนั้นเจนก็ต้องขออนุญาตเริ่มเลยนะคะ โดยไพ่ที่เจนจะนำมาอ่านในวันนี้นะคะ เผื่อใครนะคะสนใจนะ หน้าไพ่ก็เจนใช้สำหรับนี้นะคะ The Good Karma Tarot นะคะ เพราะฉะนั้นนะหน้าไพ่เขาก็จะเป็นพลังงานที่ซอฟต์นะคะ ถ้าใครที่พอจะอ่านไพ่เป็นนะคะ ก็เรามาดูหน้าไพ่ไปพร้อมๆกันแล้วกันนะคะ ดูแบบว่าดูให้ แบบเบิกบานใจ วันนี้อยากใช้ไพ่ที่แบบรู้สึกว่าสดใสนะ เพราะว่ามีความรู้สึกว่าคนที่เข้ามาดูดวงของเจนนะคะ เหมือนแบบว่าเป็นคนที่แบบ ช่วงนี้เหมือนชีวิตค่อนข้างไม่ stable นะคะ ค่อนข้างเครียดแบบกดดันอึดอัด รู้สึกว่าแบบตัวเองจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะแต่แบบเราไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะคะ ก็นะวันนี้ก็เลยใช้ไพ่ที่แบบว่าดูค่อนข้างอ่อนโยนไม่ซับซ้อนมากนะคะ เพราะว่าอยากให้คำทำนายแบบออกมาแบบคลีนๆอย่างแรกเลยนะคะ ถ้าคุณรู้สึกอึดอัดนะ แล้วอยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ แบบ สังคมนะคะ หรือแบบคนรอบตัวของคุณน่ะ เขาเป็นยังไงนะคะ แน่นอนเขามองคุณเป็นยังไง เขามองว่าคุณน่ะเหมือนเด็กน้อยอะค่ะ มองว่าคุณแบบ คือในสายตาของคุณน่ะ หรือในความรู้สึกของคุณ คุณรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ดี เป็นคนที่ มีความมุ่งมั่นแบบอยากจะเปลี่ยนตัวเองและอยากจะพิสูจน์ตัวเองให้คนอื่นเห็นแต่ในตอนนี้ปัญหาคือโลกภายนอกนะคะหรือคนภายนอกเขามองว่าคุณน่ะยังไม่ตั้งใจมากพอถ้าพูดง่ายๆก็คือยังไม่ได้เห็นคุณค่าในตัวคุณเท่าไหร่มีความรู้สึกว่าคุณก็แค่ เพ้อฝันนะคะหรือคุณก็แค่แบบแค่คิดอะแต่ยังไม่ลงมือทำอาจจะแบบเคยลงมือทำแล้วไม่ประสบความสำเร็จหรือเปล่าหรือว่าตัวเขาเหล่านั้นนะคะคือไม่คาดคิดแล้วก็ไม่ได้อยากให้คุณประสบความสำเร็จคือมองว่าก็แค่เป็นความคิดเดี๋ยวคุณก็เปลี่ยนใจนะแต่ว่าคือถ้ามองจากพลังงานแบบจากไพ่ใบนี้เจนมองว่าคุณคือตั้งใจดีที่สุดแล้วแหละคือทุกคนน่ะตั้งใจนะคะมีคุณค่ามีแบบความมุ่งมั่นในแบบของตัวเองแต่เพียงแค่ว่าคนภายนอกเขาไม่เห็นด้วยกับคุณก็เลยทำให้คุณรู้สึกอึดอัดนะคะอยากเริ่มอะไรก็จะมีคนขัดอยากเริ่มอะไรมันก็จะมีสถานการณ์มาขัดเพื่อแบบทำให้แบบ เราต้องเลิกล้มสิ่งสิ่งนั้นไปนะ โดยที่เราจะมาดูตำแหน่งต่อไปนะถามว่าแล้วถ้าคุณไม่เลิกล้มอ่ะคุณรู้สึกเลยว่าแบบสิ่งเนี้ยเป็นสิ่งที่คุณอยากทำคุณอยากพิสูจน์ตัวเองคุณไม่อยากแบบมีตัวตนแบบเดิมแล้วอ่ะคือแบบตื่นมาก็เจอแต่เหตุการณ์เดิมๆคนเดิมๆการทำงานการหาเงินความสัมพันธ์ทุกอย่างมันเหมือนเดิมนะแบบอยากจะแบบ ข้ามขีดจำกัดของตัวเองไป อีกขั้นหนึ่งนะจุดแข็งของคุณคืออะไรคือเจนมองว่าคุณเป็นคนที่เข้าใจโลกนะเป็นคนที่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรแล้วเป็นคนที่ลึกๆแล้วเชื่อมั่นในตัวเองพอสมควรเป็นคนที่ค่อนข้างเติมเต็มตัวเองได้นะคือถ้าจะให้อยู่ในโหมดที่แบบเป็นคนคิดบวกเป็นคนแบบมีความสุขแฮปปี้เป็นคนมองโลกในแง่ดีคุณทำได้เจนมองว่าคุณเป็นคนที่เข้าใจชีวิตเข้าใจว่าแล้วเข้าใจด้วยว่าแบบตอนเนี้ยไม่ว่าใครจะว่าอะไรคุณหรือทำอะไรคุณรู้สึกว่าคุณจะต้องโตขึ้น จะต้องทำมันให้ได้ปีเนี้ยหรือแบบในช่วงนี้รู้สึกแล้วคุณจะต้องดื่มด่ำกับความสำเร็จคุณจะต้องดื่มด่ำกับเป้าหมายของคุณอันนี้คือจุดแข็งของคุณนะคือมองว่าคุณเป็นคนที่ถ้าเป็นคนที่แบบ ชอบเรื่องพลังงานหรือกฎแรงดึงดูดนะเจนมองว่าคุณเป็นคนที่ใช้แบบพวก quantum shift เก่งมากนะคะแบบพวกสมาธิแบบควอนตัมเป็นคนที่แบบ visualize ค่อนข้างเก่งแล้วหลายคนอาจจะแบบทำสำเร็จแล้วด้วยในขั้นหนึ่งแต่ว่ามันเป็นในช่วงที่พอมันทำได้แป๊บนึงมันจะ drop นะเหมือนถ้ามองอีกทีนึงนะพลังงานของไพ่ใบนี้คือทุกอย่างมันมีขึ้นมีลงมันอาจจะได้ไม่สุดมันลงมันก็ลงไม่มากนะ อันนี้เป็นจุดแข็งของคุณเลยนะเจนมองว่าคุณเป็นคนที่เข้าใจอะไรได้ดีนะคะจินตนาการได้เก่งนะแต่เพียงแค่ว่า คนความเป็นจินตนาการอะความเป็นตัวของตัวคุณสิ่งที่คุณชอบก็แค่คนอื่นเขาไม่ชอบแค่นั้นแล้วคุณจะฟังตัวเองหรือคุณจะฟังคนอื่น แค่นั้นนะคะ อ่ะพอมาดูนะคะว่าถ้าสมมติว่า โดยหัวข้อของเรานะเป็นเรื่องเกี่ยวกับจักรวาลและเบื้องบนนะคะเพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อไปนะคะตำแหน่งต่อไปเจนอยากให้นะคะเบื้องบนนะคะจักรวาลสำหรับคนที่ มีความศรัทธานะคะ แล้วเป็นคนที่ศรัทธามาตลอดเลยว่าสิ่งเนี้ยเขาแบบอยากบอกอะไรกับคุณนะคะ หรือแบบเขามีจริงไหม แล้วแบบให้เขามาบอกดีกว่าว่าจุดอ่อนของคุณนะคะ หรืออุปสรรคที่แบบมันทำให้คุณแบบไม่ประสบความสำเร็จบ่อยๆ หรือทำให้คุณแบบมีปัญหากับสังคมรอบข้างนะคะ คนข้างๆคุณนะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำงานคืออะไรนะ เห็นไหม มันเป็นเกี่ยวกับเรื่องจินตนาการนะคะ อย่างที่บอกว่าคุณอาจจะเป็นคนที่มีความชอบไม่เหมือนกับคนอื่น แล้วชอบถูกตัดสินว่าความชอบของคุณมันผิด จริงๆถามไหม มันไม่ผิดค่ะ เราสามารถเป็นตัวเอง สามารถมีความสุขได้ ถ้าให้มองไกลๆนะ เหมือนคนไม่ชอบเห็นคุณมีความสุขอะ <laughs> เหมือนแบบคุณไม่ชอบเห็นคุณมีความสุข เพราะว่าการมีความสุข การเป็นตัวตนของคุณน่ะ มันเป็นสิ่งที่ สังคมเขาไม่ยอมรับนะคะ ไม่ใช่ว่าคุณผิดนะ คุณไม่ผิด แต่อาจจะเป็นแบบคนแวดล้อมคุณน่ะ เขาจะมองว่าสิ่งที่คุณทำมันไม่ได้อะ มันแบบ มันขายฝัน มันเพ้อฝัน แต่จริงๆมันไม่จริงเลยนะ อาจารย์มองว่าแบบโฟลว์พลังงานนะ คือไพ่สำหรับเนี้ย คือเขาแบบ พลังงานเขาเปิดมากเลยนะ คือแบบมองแล้วแบบมันดูเป็น energy ที่ดีนะ ถ้าให้เจนมองจริงๆคือไม่อะ คือคุณแบบมาถูกทางแล้ว แบบอยากให้แบบเหมือนเขาแบบ เบื้องบนอะ เขาอยากให้คุณเป็นแบบนี้ต่อไปอะ เพราะฉะนั้นคือความสุขของคุณนะคะ สิ่งที่คุณทำจินตนาการของคุณ ความฝันของคุณ ถ้ามันไม่เดือดร้อนอะไรใครนะคะ เขาอยากให้คุณเป็นตัวของตัวคุณต่อไปนะ รักตัวเองนะคะ คิดถึงแต่ตัวเองนะ ใครที่เขาสนับสนุนคุณนะคะ คุณเก็บเขาไว้ในชีวิตนะ ถ้าใครที่เขาขัดขวางคุณ คุณปล่อยเขาไว้นะคะ มองว่าต้องสร้าง boundary นะ สร้างขอบเขตให้กับตัวเองนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูอีกใบหนึ่งนะ เห็นไหม เนี่ย คุณ <laughs> ต้องสร้างขอบเขต สร้างพื้นที่ให้กับตัวเอง เดี๋ยวจะอธิบายฟังนะ พลังงานของไพ่ใบนี้เขาให้เจนรู้สึกถึงอะไรรู้ไหม คุณเคยเป็นไหม เหมือนแบบอยากจะปฏิเสธคนอื่น แต่กลัวว่าเขาจะไม่รักคุณ หรือแบบเขาจะแบบ ตัดโอกาสอะไรบางอย่างคุณ อาจจะเป็นในเรื่องของที่ทำงาน สมมติว่าแบบมีคนโยนงานมาให้คุณอ่ะ คุณกลัวว่าจะเสียสัมพันธ์นะ หรือกลัวแบบว่าโอกาสอะไรดีๆอ่ะ มันจะหายไปนะ เหมือนแบบไม่อยากมีศัตรูเพิ่มอ่ะ แต่อันนี้ฉันทำไม่ได้จริงๆว่ะ รู้สึกว่ามันเกินจะต้านอะ เหมือนแบบคนเขาโยนงานมาให้คุณโยนอะไรมาคุณก็รับไว้นะคะ ไม่สร้างขอบเขตนะ boundary นะคะ ภาษาของไพ่คือสร้างขอบเขต ทำไม่ไหว บอกทำไม่ไหว มีคนมาขอยืมเงิน ไม่มีเงินจะให้เขา หรือมีความรู้สึกว่าเราก็มีภาระเหมือนกัน แต่เกรงใจเขา แบบเขาเคยให้ความช่วยเหลือเรามา มันก็ให้ได้นะ แต่ว่ามีขอบเขตไง ขอบเขตคือเขาไม่เดือดร้อน และตัวคุณก็ไม่เดือดร้อนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเห็นไหมคุณต้องสร้างขอบเขตนะว่าคุณให้ใครได้เท่าไหร่ ให้ใครลุกล้ำมาในพื้นที่ของคุณได้แค่ไหนนะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าจะถามว่าช่วงนี้ชีวิตขาดแคลนเงินก็ไม่มั่นคงงานก็ไม่มั่นคงเพราะอะไร เพราะคุณไม่สร้างขอบเขตมา ถ้าไม่สร้างขอบเขตมากๆรู้ไหมอะไรมันจะเกิดขึ้นคนจะไม่เกรงใจคุณ เนี่ยมันก็เลยเป็นคำถามไงว่าทำไมคุณจะทำอะไรคนก็ถึงมองว่าคุณไม่มีความสามารถ คุณทำไม่ได้ คุณก็แค่เพ้อฝันเพราะอะไร เพราะว่า เขาไม่เกรงใจคุณไง เขาไม่เกรงใจคุณเพราะอะไร คุณไม่ปกป้องพลังงานตัวเอง เพราะฉะนั้นนะคะ ต่อจากนี้ไปนะ ถ้าทำได้ทำนะ อะไรที่มันพอจะช่วยเหลือกันได้ทำ อะไรที่รู้สึกว่ามันเกินกำลังปฏิเสธบ้างก็ได้นะ ปฏิเสธก็ได้อะสมมุติว่าเกี่ยวกับเรื่องการสร้างขอบเขตเกี่ยวกับตัวเอง รู้สึกว่าตัวเองเหนื่อย พัก อย่าเอาเปรียบตัวเอง รู้สึกว่าตัวเอง ไม่สบายนะ ก็พักนะคะ ฟังร่างกายตัวเอง อันนี้คือ เรื่องง่ายๆในการสร้างขอบเขตให้กับตัวเองนะคะ แล้วคุณก็จะค่อยๆขยายขอบเขตนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ความฝันของคุณสิ่งที่คุณทำนะคะ คุณมาถูกทางแล้วนะคะ เบื้องบนหรือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรือถ้าเป็นในเรื่องของแบบกฎแรงสั่นสะเทือนอะไรจักรวาลเขาบอกแล้วว่าคุณมาถูกทางนะคะ ถ้าสมมติว่าคุณกำลังสงสัยตัวเองนะว่า มาถูกจริงๆไหมนะ ว่าแบบ สิ่งที่ทำมา สิ่งที่ศรัทธาความเชื่อของเราอะ มันเป็นแค่ความเชื่อ มันเป็นแค่ฝันลมๆแล้งๆหรือเปล่า ไม่ใช่นะ ไพ่สี่ใบนี้บอกว่าไม่ใช่อะ เพราะฉะนั้นเรามาดูนะคะ นะ อยากตำแหน่งต่อไปอยากจะดูโอกาสนะคะ โอกาสอะไรอะที่แบบคุณควรจะต้องคว้าไว้เห็นไหม โอกาสคือการลงมือทำนะคะ การลงมือทำไม่ใช่แค่ว่าทำส่งๆนะ ไพ่ใบนี้คือการลงมือทำ ทำในสิ่งที่ชอบนะ การเติมเต็มหาความรู้ไพ่ใบนี้คือการแบบใช้ความชอบของคุณมาขยับขยายความมั่นคง เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าถามถึงเรื่องเส้นทางอาชีพ เส้นทางการเงินการงานในปีนี้นะ อยากทำอะไร คุณชอบอะไร คุณทำแบบนั้น อะไรที่คุณรู้สึกว่าคุณทำได้นาน ทำแล้วมีความสุขนะ ไม่ได้ให้เอาเงินมาเป็นที่ตั้ง ไม่ได้ให้เอาเป้าหมายมาเป็นที่ตั้ง เอาความสุขมาเป็นที่ตั้ง เอาความฝันของคุณที่คนอื่นเขาบอกว่าคุณทำไม่ได้ มาเป็นที่ตั้ง อย่างที่บอกว่าคุณมีสิ่งที่ชอบ คุณรู้ว่าคุณชอบอะไร แต่ว่าทำไมทุกคนนะคะ เขาไม่ค่อยเห็นด้วย เพราะฉะนั้นนะคะ ต่อจากนี้ไพ่ใบนี้บอกว่า คุณคิดว่าทุกอย่างที่คุณชอบ ทุกอย่างที่แบบมันเข้ามาในจินตนาการ เข้ามาในชีวิตคุณ แล้วคุณรู้สึกคุณตื่นเต้นไปกับเขาอะ สิ่งนั้นแหละเอามาขยายนะคะ เราทำซะ เนี่ยมันเป็นโอกาสของคุณนะ เพราะฉะนั้น ชอบอะไรนะทำอย่างนั้นนะหรือถ้าโอกาสนะคะจะมาในรูปแบบของ คนก็ได้นะอย่างที่บอกว่าคนเราอะค่ะเขามีทั้งคนที่ขัดขวางนะแล้วคนที่เขาเป็นพลังงานบวกให้กับคุณ ใครจะไปรู้ว่าคืออาจจะแบบมีคนสักคนก็ได้ที่เขาชอบอะไรเหมือนคุณนะคะหรือเป็นคนที่มีอย่างน้อยมีสักคนนึงอะที่แบบว่า เขาชอบเขายอมรับแล้วเขาสนับสนุนในสิ่งที่คุณเป็น นะถ้าถามนะถามว่า เอาแบบคนใกล้ตัวเลยนะตัวเจนเนี่ยแหละตัวแม่หมอเองนะเป็นคือ เหมือนการที่เรามาอยู่ในเส้นทางหรือการที่แบบเราทำในสิ่งที่เราเป็นอะมีคนไม่ชอบมีคนไม่อยากให้เราทำนะคะอย่างน้อยคือ แม่หมอมีคนคนหนึ่งนะคะเป็นคนที่สำคัญในชีวิตมากคือเขาเป็นคนเดียวที่สนับสนุนให้เราทำอะไรในสิ่งที่เราชอบ ทั้งที่คนอื่นนะคะเป็น10แบบมากมายไม่สนับสนุน เชื่อป่ะแค่คนคนเดียวอะ แค่คนคนเดียวที่บอกว่าแบบอยากทำอะไรก็บอกนะแบบช่วยเท่าที่ช่วยได้นะแบบว่ารู้สึกว่าความฝันของเธอมันดูยิ่งใหญ่สำหรับเขาหรือแบบว่ารู้สึกว่าการที่แบบเราทำอะไรสักอย่างแล้วเรามีความสุขอ่ะมันเป็นความสุขของเขาเหมือนกันแล้วเขาก็จะเป็นคนที่สนับสนุนเราอาจจะไม่ได้แบบว่าเป็นเรื่องของเงินทุนอะไรมากมายแต่ว่าสนับสนุนในเรื่องจิตใจใช่ปะคุณมีแบบนี้แค่คนนึงนะคุณจะมีแรงบันดาลใจคุณจะมีไฟแบบลุกออกมาทำอะไรทันทีเพราะฉะนั้นเนี่ยแหละคือโอกาสนะคะที่คุณมีอาจจะมาในรูปแบบของคนมาในรูปแบบของความชอบแบบอยู่ดีคุณเห็นอะไรแล้วแบบรู้สึกตื่นเต้นแล้วอยากทำมันทันทีแต่ว่าสิ่งนั้นต้องไม่เดือดร้อนคนอื่นด้วยนะทำได้เลย ค่ะ อันต่อไปนะ เราดูโอกาสและความเป็นไปได้นะคะเราดูทรายจากเบื้องบนดีกว่านะคะแล้วจักรวาลนะคะเบื้องบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาอวยพรอะไรคุณอยู่ในเมื่อเขาเป็นคนที่ให้ความเชื่อมั่นกับคุณนะคะสร้างความตื่นเต้นให้กับคุณอ่ะแล้วเขาให้อะไรคุณนี่ไง The Sun นะคะให้ความสำเร็จกระจ่างแจ้งไงเพราะฉะนั้นคุณศรัทธาในความเชื่อตัวเองนะศรัทธาในสิ่งที่คิดสิ่งที่อยากเป็นและสิ่งที่อยากทำถ้ามันไม่เดือดร้อนคนอื่นนะจักรวาลบอกว่าทำได้เลยเต็มที่นะช่วงเวลานี้นะคะหลังจากที่แบบเราทำการตื่นรู้เราแบบมีสตินะคะและแบบคุยกับตัวเอง เข้าใจตัวเองแล้วว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราอยากจะทำจริงๆนะแบบอยากเดินหน้าแล้วอะไม่อยากเป็นตัวตนแบบเดิมแล้วรู้สึกว่าชีวิตมันต้องก้าวต่อมันต้องขยับขยายนะคะทำเลย ยังไงก็ดีนะคะไพ่ The Sun ขึ้นขนาดนี้นะ แล้วถ้าคุณลงมือทำเห็นไหมทุกอย่างมันดี judgment น่ะคือแบบว่า ได้รับการยอมรับในท้ายที่สุดนะคะ ถ้าคุณพิสูจน์ให้เขาเห็นนะ ไม่ต้องพิสูจน์ให้ใครเห็น พิสูจน์ให้ตัวเองเห็นนะ ถ้าคุณคิดว่าคุณทำได้ แล้วคุณแบบอยู่ใน stage นั้นแล้ว แบบว่าตอนนี้ฉันทำได้ ฉันสำเร็จ ฉันรู้สึกว่าแบบพอฉันดูคลิปนี้นะคะ หรือแบบว่าคุณสามารถ shift พลังงานในปีนี้นะ แบบว่าเป็นคนที่แบบสำเร็จแล้ว แบบเชื่อมั่นว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยยังไงมันก็ได้แน่นอน แล้วเขาจะได้แน่นอนนะ คือแบบอันนี้คือไพ่ดีมาก วันนี้คือแบบสับไพ่แบบเปิดไพ่ออกมาแล้วรู้สึกว่าการอ่านไพ่ของเจนมันลื่นไหลเป็นพิเศษ หน้าไพ่ดูไม่อึดอัดเลยอ่ะ พูดจริงๆนะ เนี่ยอันแล้วเนี่ยคือพลังงานของพวกคุณ แบบดีมาก คือ แบบอยากให้ทุกคนแบบว่าดูหน้าไพ่นะคะ แล้วก็แบบฟีลมันไปด้วยกันนะ รับพลังงานดีๆจากไพ่ นะ เพราะฉะนั้น key ของวันนี้นะคะ อย่างที่บอกก็คือ set boundary ให้ตัวเองนะคะ ตั้งขอบเขตให้ตัวเอง ขอบเขตคือ อะไรที่ใช่รับไว้ อะไรที่ไม่ใช่ปฏิเสธนะ อย่างแรกเลยอ่ะการที่ set boundary นะคะ หรือ set ขอบเขต มันทำให้เรารู้ว่าเรารักตัวเองมากแค่ไหน นะยิ่งคุณรักตัวเองมากนะคะ คุณจะยิ่งได้กลับมาแบบเยอะมาก เพราะฉะนั้นนะคะ การ set boundary การ set ขอบเขต รักตัวเอง ดูแลร่างกาย ฟังตัวเองก่อน ฟังร่างกายตัวเอง แล้วให้ขอบเขตกับตัวเอง อย่างเช่น คุณจะไม่ทำงานเกินเท่านี้ คุณจะไม่นอนดึกกว่า4 ทุ่มนะ ถ้าคุณรู้สึกว่านอนหลัง4 ทุ่มหรือนอนหลัง5 ทุ่มแล้วรู้สึกว่าไม่สดชื่น นี่ไงคุณสร้างขอบเขตให้ตัวเองเลย ฉันต้องนอนก่อน4 ทุ่ม สมมติคุณกินน้ำ แค่วันละ2แก้วนะ แล้วคุณแบบไปทานน้ำอัดลม ทานชานมไข่มุก หรือทานอะไรที่แบบมันไม่สะอาดนะ เรารู้สึกว่า มันมีผลต่อร่างกาย เห็นไหมคุณเซตขอบเขตของตัวเองได้เลย กินน้ำสะอาดวันละ4แก้ว ถ้าเป็นไปได้วันละ6แก้ว เห็นไหมเนี่ยก็คือวิธีการสร้างขอบเขตที่ดีให้กับตัวเองก่อน พอคุณสร้างขอบเขตให้ตัวเอง มันจะขยายไปถึงคนอื่น พอคุณชอบอะไรเพื่อนร่วมงานนะคะ หรือแบบคนที่ทำงานด้วยกันรู้สึกว่ามันไร้สาระ คุณก็ยังไง ก็ถ้าไม่อยากทำด้วยก็ไม่เป็นไรไม่ต้องทำ แต่อันนี้ฉันทำคนเดียวก็ได้เพราะว่าอะไรฉันแบบเชื่อมั่นว่าถ้าฉันทำได้ ฉันผ่านมันไปได้ ฉันจะเป็นคนที่ดีมาก เพราะฉะนั้นนะคะ อย่าก้มหัวให้กับใคร จริงๆที่แบบรู้สึกว่า แบบเชื่อป่ะ ถ้าคุณกลับไปก้มหัวให้คนอื่นอีกอะทุกอย่างมันก็จะวนเข้าลูปเดิม คุณไม่มีการพัฒนา ไม่มีการเปลี่ยนตัวเอง เพราะแล้วคุณกลัวว่าเขาจะไม่ช่วยเหลือคุณ คุณก็เลยต้องยอมเขา สมมติว่าแบบมีทำงานเป็นทีมเวิร์กนะ มีใครคนนึงหรือหัวหน้าไม่เห็นด้วย แล้วคุณก็แบบ พับโครงการนี้เก็บไว้ เรารู้สึกว่าเสียดายทีหลัง คุณเสียดายไหมล่ะ แต่ถ้าสมมติว่าคุณกล้าที่จะไปตอนนี้นะคะ แต่คำว่ากล้าไม่ได้หมายความว่าคุณต้องไปงัดกับเขา แต่คุณแบบ ขอโอกาสแบบให้คุณได้พิสูจน์ตัวเอง แล้วคุณก็ทำ นะเจนมองว่าถ้าคุณเชื่อว่าคุณทำได้นะคะ โลกภายในพลังงานภายในของคุณอ่ะ มันเต็มไปด้วยความเชื่อ มันเต็มไปด้วยความชอบ เชื่อป่ะ จะไม่มีอะไรที่ขัดขวางคุณได้บางทีคนที่ขัดขวางคุณนะเขาเป็นเพราะอะไร เพราะว่าเป็นเพราะพลังงานข้างในไงคุณมันสร้างแรงต้านอยู่ เพราะฉะนั้นนะคะการที่แบบในใจมีแรงต้านจะทำได้จริงไหมทำได้จริงไหมจะทำได้หรือนั่นแหละเขาก็จะส่งคนส่งอุปสรรคเข้ามานะคะเพื่อทำให้คุณทำไม่สำเร็จเพราะฉะนั้น <laughs> อย่าสร้างแรงต้านในใจนะคะ คิดว่าทำได้คุณจะต้องเปลี่ยนแปลงคิดเดี๋ยวนี้เลยนะคะเปลี่ยนแปลงตัวเองเดี๋ยวนี้ เปลี่ยนแปลงตัวเองเดี๋ยวนี้ เปลี่ยนไปในทางที่ดี นะ อ่ะก็ อย่างน้อยนะคะเจนอยากจะเปิดไพ่เพิ่มมากเลยแบบว่าเป็นการแบบว่า เป็นคำแนะนำเพิ่มเติมแล้วกันเจนก็จะใช้ Fairy Tale Tarot นะคะไพ่สำหรับนี้อาจจะแบบดูยากนิดนึงแต่ว่า พลังงานเขาค่อนข้างดีนะคะเห็นไหมเนี่ยไพ่ใบนี้นะคะตรงเลยนะคะไพ่ใบนี้คือตรงตัวเลยเห็นไหม เมื่อโอกาสนะคะเมื่อคุณมั่นใจนะว่าคุณ จะสำเร็จคุณมั่นใจนะคะว่าทุกอย่างมันเติบโตได้ทุกอย่างแบบมันจะไปตามเวลาของมันนะคะเหมือนคุณไม่ได้เร่งความสำเร็จนะแต่คุณไม่ได้ยอมแพ้เชื่อป่ะโอกาส ดีๆก็จะเข้ามานะคะความสำเร็จพระอาทิตย์ก็จะเข้ามานะคะ เหมือนแบบ ไปถึงฝั่งหรือแบบมีอะไรแบบมีเหตุการณ์มีใครหรือมีอะไรเขามามอบสิ่งดีๆให้กับคุณแบบรู้สึกว่ามันฟลุกมากนะคะ แม้ว่าเนี่ยเห็นไหมคือเจนมองว่า แบบ มันจะเต็มหรือไม่เต็มอ่ะมันอยู่ที่คุณด้วยคือจริงๆอ่ะโอกาสอาจจะมาหลายครั้งแล้วอย่างที่บอกว่าคุณแบบกลัวคนภายนอกเขามองคุณไม่ดีหรือคุณกลัวการเริ่มใหม่ว่า เหมือนกลัวสังคมเหมือนกลัวคนรอบข้างกลัวแบบสภาวะคนแบบมันมีเรื่องของคนแล้วเรื่องของแบบ ความใกล้ชิดอะเหมือนแบบเป็นเกี่ยวกับครอบครัวเป็นเพื่อนเป็นแบบสังคมหมู่มากอะคือเหมือนกลัวคนอื่นเขาตัดสินเราคือไม่ต้องกลัวค่ะไม่ต้องกลัวเลยนะคะคือแบบ ก้าวออกมาคือแบบช่วงนี้อารมณ์อ่อนไหวนะอาจจะมองว่าแบบอารมณ์อ่อนไหวแม้กระทั่งจะเป็นคนในมองโลกในแง่ดีนะแต่เจนเห็นว่าแบบมันยังมีมุมที่อ่อนไหวเพราะฉะนั้นนะคะไม่เข้าใจค่ะการอ่อนไหวนะคะการกลัวหรือแบบการที่แบบ เราไม่รู้ว่าคนอื่นคิดยังไงกับเราหรือแบบไม่แน่ใจกลัวสายตาที่คนอื่นเขามองเราเวลาที่ไม่เห็นด้วยนะคะก็กลัวได้นะคะรู้กลัวได้คิดได้นะคะแต่ว่าอย่าเอามาเป็นทุกอย่างนะคะเอาความสุขเอาเป้าหมายของตัวเองมาเป็นที่ตั้งก่อนนะคะเรื่องของคนอื่นช่างมันเห็นไหม แล้วอีกหน่อยนะคะเนี่ยคือตัวคุณของคุณนะคะคุณก็จะเป็นราชินีถือไม้เท้านะคะคนที่เขาเคยเมินคุณนะคะเขาก็จะกลับมานั่นเองคือพอมันมาตรงกับตรงนี้นะคะ เหมือนประมาณว่าแบบทุกอย่างมันก็สำเร็จพอคุณทำสำเร็จคุณพิสูจน์ตัวเองได้อะคนที่เขาเป็นแรงต้านหรือสังคมที่เขาเป็นแรงต้านทุกคนจะต้องแบบทึ่งว้าวในตัวคุณพอคุณได้ยินอย่างนี้คุณอยากเปลี่ยนตัวเองไหมอะ อยากเปลี่ยนตัวเองหรือยังนะคะ นี่แบบขอเส้นทางนะคะ ขอแบบว่าคำตอบจากเบื้องบนจากจักรวาลแล้วนะ ว่าความมหัศจรรย์ของเขาที่แบบเขาอยากจะมอบให้คุณอะนะ หรือแบบคุณเชื่อในเรื่องของเขาอยู่แล้วอะเนี่ยคือคำตอบที่เขาจะมาบอกคุณนะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเชื่อนะคะ แล้วคุณน้อมรับพลังงานของเขานะคะ ก็สามารถกดไลค์ได้นะ เพื่อเป็นการน้อมรับนะคะ แล้วเอาพลังงานนี้ไปเลยนะ แล้วก็สามารถกดแชร์นะคะ คลิปนี้ออกไปเพื่อส่งต่อข้อความและพลังงานนี้นะคะ ไปให้คนที่คุณรักสามารถคอมเมนต์กันอย่างสร้างสรรค์นะคะ ขอร้องว่าอย่างสร้างสรรค์ คุณเชื่อไหม คำพูดนะคะ การพิมพ์ทุกอย่างมันบ่งบอกถึงพลังงานภายในของคุณนะคะ เป็นตัวตนที่ดีนะคะ การที่พิมพ์ในสิ่งที่ดีนะคะ เป็นการอวยพรตัวเอง เป็นการอวยพรตัวเอง แล้วก็เป็นการสร้างพลังงานเหมือนแบบสร้าง affirmation ให้ตัวเองคำพูดนะคะ สะท้อนพลังงาน สะท้อนสิ่งที่เราเป็นนะคะ เพราะฉะนั้นเราเป็นอะไรนะคะ เราก็คอมเมนต์แบบนั้น ถ้ารู้สึกดีก็คอมเมนต์ว่ารู้สึกดี เพื่อให้แบบคนที่เข้ามาดูคลิปเหมือนกัน เขาก็รู้สึกดีร่วมกันนะคะ ส่วนใครที่รู้สึกว่าแบบอยากจะรู้ว่าเส้นทางในปีนี้นะคะ จะเป็นยังไง หรืออยากรู้ว่าไตรมาสที่1นะคะ คุณวางแผนจะทำอะไรนะ และอยากรู้ว่าแผนนั้นนะจะต้องตั้งรับยังไง มันจะสำเร็จไหมนะคะ ก็สามารถนะคะ คลิกลิงก์ใต้คลิปมานะ แล้วมาหาเจนได้นะ เจนก็เป็นหมอดู full time นะคะ เพราะฉะนั้นก็ทักมาได้ค่ะ หรือจะโดเนทให้เจนก็ได้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอนะคะทำคลิปนี้ต่อไปนะคะสำหรับคนที่เข้ามาโดเนทนะคะ หรือว่าคนที่คักเข้ามาดูดวงกับเจน หรือทุกคนเลยนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ก็ดีใจมากนะคะ คือก็แบบ <laughs> เราก็เปิดช่องนี้มาแบบสักพักหนึ่งแล้วนะ ถึงแม้ว่าแบบมันจะเป็นเวลาไม่กี่เดือนนะคะ แต่ว่าการที่แบบทุกครั้งได้มาอ่านไพ่นะคะ ได้มาแบบว่าส่งต่อพลังงานดีๆกับทุกคน คือตัวแม่หมอตัวเจนเองก็รู้สึกดีมากเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วจะไปแล้วจริงๆนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะที่เข้ามาดูคลิปนี้จงปราศจากนะคะเวร ปราศจากความทุกข์นะคะ ขอให้มีแต่ความดีงามและสิริมงคลเข้ามาในชีวิตของคุณด้วยเถอะ แค่นี้เอง สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย